มาเช็คแกะกล่องกันนะครับ พัสดุที่สั่งมา จาก Aisin นะครับ สั่งมาสี่รายการนะครับ มาในหนึ่งกล่อง แถมฟองน้ำสองอันนะครับ ผ้า ฟองน้ำทั้งหมดสี่อัน ของมีทั้งหมด สี่รายการ ไม่มีบิลมานะครับ ขวดแรกเป็น ยาขัดริ้วรอยรถนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำยา เคลือบกระจก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ที่ก็ห่อบับเบิ้ลมาซะอย่างหนาเลย อันนี้เป็น Official Shop นะครับ เป็น Mall ในแอปส้มนะ แล้วก็คาแว็ก น้ำยาเคลือบ ตัวนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามมิลลิลิตร อีกตัวหนึ่งนะครับ เคลือบยางดำนะครับ สี่ตัว มีน้ำยาเคลือบยางดำ มีฟองน้ำมาให้นะครับ ก็ผ้าทั้งหมดที่สั่งไปนะครับ ประมาณนี้ สี่รายการครบถ้วนสมบูรณ์แบบ จัดไปครับไว้ทำรีวิวให้